ทุกคนและอันนี้ก็เป็นคลิปต่อไปนะคะที่น้ำผึ้งจะให้คุณมาริซิลเนี่ยสาธิตอาหารของชาว Philippines อีกเมนูหนึ่งก็คือหมู adobo So this clip you will demonstrate how to make pork adobo.
Yes. Adobo.
What is it, Maricel, pork adobo?
It's like a stew in the uh, Western people,
อือหือ
and this is the Filipino way of making a stew. It's right now we are making pork adobo.
โอเค pork adobo ก็ถ้าเทียบกันก็เหมือนสตูของชาวตะวันออกนะคะ เดี๋ยวคุณมาริซิลก็จะสาธิตวิธีการทำให้เราดู มาดูกันค่ะ โอเค
So this is the garlic, and then the pork meat or cubes,
โอเคเราก็หั่นหมูเป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ
and then
แล้วก็ใส่กระเทียมจีนลงไป
and then we will put
ใบกระวานนะคะเพื่อนๆ ภาษาอังกฤษเขาเรียกใบ
bay leaf.
bay นะคะ bay leaf yeah
Okay, I think that's enough.
ต่อไปก็จะใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วนะคะ แต่ไม่ใช่ซีอิ๊วของคนไทยนะเพื่อนๆ มันจะเป็นยี่ห้อเนี่ยของเหมือนของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีนะคะคิกโคแมนนะคะ เมื่อกี้ต่อไปน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูอะไรก็ได้ How many spoon? Like two, three?
Three.
Yeah ประมาณสามช้อนนี่จะเปิดไฟ อ่าแล้วก็ทำการปิดฝาค่ะ How long are we gonna wait it for?
And then
Medium
medium.
Medium heat นะคะ ก็คือความร้อนปานกลาง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รอกันต่อไป จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง อันนี้น้ำผึ้งมีน้ำมันมะกอกนะคะ Can we put vegetable oil, canola oil, any oil?
Yeah.
Any kind of oil. เราสามารถใส่น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเรามีน้ำมันมะกอกก็ใส่เข้าไป โอเค คนคนคน Adobo ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำผึ้งก็ตุ๋นกับคุณมาริซิลเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาทีเลยนะคะ กว่าเนื้อมันจะนิ่ม และอันนี้ก็เป็นผักชีเราก็จะเอามาโรย เพื่อความสวยงาม โอเค อ่ะ Pork adobo อันนี้ก็คือซินิกังค่ะอ่ะรสรสชาติเหมือนหมูสามรสของบ้านเรา อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครมีเวลาลองไปทำกันดูนะคะ จบคลิปนะคะ บ๊ายบาย